พระท่านเจ้าเทศน์ยังมีคนอยู่
มาเด
แมวปลาเด้อ้
อค่ะ
มานั่งดี
กินข้าวค่ะ อ่อมหมู ใส่บักเอือ
เอาส่วนฉันเสีย
ฝีมือพระเอกเข้มข้นนะคะ เลิศแซ่บสัสอันนี้ตำบักแตงเป็นรักเขามา สมพักก็ไปรักเขามา
แต่ว่าสมผัก
เน่า
เน่า
เขากะไปรักเขามา <laughs> แต่ว่าสมพักอันมันบ่ทันเป็นแต่ว่ามันมีกลิ่นแม่จ้ะ
กินหยัง
กลิ่นมันเป็นกลิ่นเน่าๆแม่จ้ะแบบว่าอั่น
กินเป็นจั่งใดล่ะ
ๆเออ
กินโอโอ
กลิ่นเป็นจั่งใดบุ <laughs> กินสมผักเบิ่งอื้อ
มันเป็นทางเน่าแล้ว
บ่ทันเป็นแต่ว่ากลิ่นออกแล้วแหม
ออกจากสาย
โอ้ย มาเด้อค่ะ กินข้าว
กินเลยตอนหมู
แม่เย็นน้องแป้ง พี่วินะคะ พี่จินเรด้า
มาแสบ
ป้าหงทองไม่เคยรักใครนะคะ
กินยังเสียน่ะมีแห้งอยู่ท้อง
อืม
อืมกินจังซี่จัง
ได้กิน
แซ่บ
ว่ากินข้าว
ปลาแดกยังไม่ได้กิน
อืม
อยากกินอ้อมเขามาอ้อม
เอาอันนี้เอิ้นหยังคะเนี่ย
ออมนะ
ก็อ้อมจ้ะ
ๆออม
หมายความว่ากินจังซี่แล้วเขา
มักมัก
อืม
มาก
เอาอ้อมกับเหม็นแหม
เอา
<laughs> อ้อมก็เป็นกินสั่น <laughs> อ้อม
อ้อมมาใหม่ๆสิเหม็นไว้
อ้อมบูดหรือเปล่า
มันหอมผักกระแยงแต่ว่ามันกินหยังเดียว
เออ กินหยังวะ
ผักกระแยงเน่า
<laughs>
อ้อมมาใหม่ๆเหม็นไว้
เอาเลยด่าขึ้นขึ้นนางพับเพียบอ่ะ
ย้าน ย้านตำบักแตงเน่า
<laughs> เฮาต้องหนีไป
<laughs> นี่ใบย้านตำบักแตงมีกลิ่น
<laughs> บ่กินจั่งซี้ก็บ่แล้วนะคะ
ผักยังเป็นอุรัวดิทีนี้
ผักชี
บ่แม่น
อ้าแซ่บอีหลีเนาะ
มันรักเอาหนานี่บ่
อยู่หลังโรงเรียนนี่บ่
คือเฮ็ดแซ่บแท้วะ
อย่าเว้าอย่าเว้า
พี่วีโปอีกแล้ว ไม่ใช่สวนผัก
บ่ต้องบอกนะเด้อว่าอยู่อำเภอจังหวัดใด
เด็กน้อยปลูกไว้เด็ก ผักอะอาหารกลางวันน่ะสิแหมเด็กน้อยมะ
ส่งมันเอาไว้ส่งคุณครูไหม
อืม
ไปว่า
แปลงผักบ่แม่นอั่นเขาแปลนหมดแล้วติ
เนี่ยมือเศร้าเนี่ย
บ่เอาตั้งแต่ผักกระแยงมาซื่อๆกระถางบักไงนึง
แปลงผักแหม ฮะ
เด็ดมายอดสองยอดนี่แหละ
อืม
อันอันหมูหรือเนื้อนี่แต่กินแบบ
กินโลดมีแต่กูล่ะ
แต่ว่าผักกาดกรอบกรอบมาติ
หมูเนื้อดิบ
ไม่ไปกินเนื้อเลยล่ะมีแต่เอื้อยกิน
ๆอืม
ก็แบบแบบ
อันไหนพี่จิน
เนี่ย
ว้าเนื้อมีแต่ข้าวกินหั่นดอกอันนี้ว่าเป็นเนื้อเลยด่าเพิ่นถามหมูคือเนื้อ
หมู
หมู
ค่ะ
เนื้ออยู่แต่เนื้อหมู
เนื้อหมูเนื้อหมู
เมนูบ้านๆสไตล์ครัวเสียงอีสานนะคะ
น้องแป้งก้อยขมๆก็กิน
อ่ะ
เออ
ผู้สาวกินซอยจุติ
เออ
อืม
ออกเดทออกเดทบ่
สาวแป้งกินซอยจุแหมเด้อ
ต้มขมพร้อม
แม่ค่ะนะว่า
ก้อยขมแหมเอา
เอ่อต้มต้มเอาขมหรือเอาสมค่ะขมจ้าจิ
เออ
ผู้บ่าวนางซื่อๆอยู่ผู้สาวตอบขมจ้า
ว้า ย แค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวสิกินบ่ทันหมู่ส่ำนี้เด้อจ้า บ๊ายบายค่ะ
เบิร์ดนี่ค่ะไทย